อ่ะสวัสดีครับทุกๆคนเด้อสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีนะครับอ่ะผมเหลือบมาเห็น ผลไม้ป่าชนิดหนึ่งเด้อแต่กินไม่ได้ครับกินไม่ได้เด้อแต่ผมชอบความสวยงามของเขาเนาะ ความสวยงามของผลไม้ป่าเนาะแต่กินไม่ได้นะใครรู้ชื่อก็บอกได้นะครับไม่เป็นไรเด้อคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ชื่อเด้อ และผมก็ไม่ถามด้วย <laughs> แต่ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับอ่ะสวยงามมากๆนะครับผมชอบมากๆเลย อ่ะมีมดด้วยโอ้ ดูดูดูเพื่อนๆ เยอะไหม ดูครับ สวยไหมครับ สวยมากมากๆเลย อ่ะดูเมล็ดของเขาเด้อเขาจะไม่มีอะไรนะครับข้างในจะมีแต่เฉพาะเมล็ดของเขาเด้อนี่ ดูเพื่อนๆดู สวยงามนะข้างในเขาสวยงามมากเลยนะครับ ดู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 ครับนี่ แกะออกมาแล้วเปรียบเป็นอย่างนี้นะครับนี่ สวยงามมากๆเลยนี่ แต่ไม่รู้ว่า เขาเรียก ไม้อะไรเด้อผลไม้อะไรผมไม่รู้นะครับแต่ผมชอบว่าเขาสวยงามมากๆเลยครับอยากให้เพื่อนๆดูเนาะ อยากเพื่อนๆดูว่าเขาสวยงามจริงๆนะครับ <coughs> ดูเขาจะเป็นขึ้นไปตามลำต้นเลยเลยนะครับดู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  ต้นเล็กๆเองนะครับแต่เขาสวยมากๆเลย สวยงาม <coughs> เดี๋ยวผมจะให้ดูอีก อีกต้นหนึ่งเนาะ เขาแตกแล้วนะครับเขาแตกออกเนาะ จะเห็นเมล็ดเขาเต็มเลยดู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 ครับดู อ่าดูครับสวมสวยงามเขาสวยงามมากๆเลยครับ แต่ไม่รู้ว่า เขาเรียกอะไรเด้อ อ่ะใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เอาขอบคุณทุกๆคนเด้อที่รับชมขอบคุณนะครับดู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 ข้างในนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนาะ ดูสวยงามมากๆเลยครับ โอ้ยสวยงามสวยงามสวยงามครับสวยงามเด้อ อ่ะเดินชมชมป่าเหมือนเหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆ <coughs> ความสวยงามของเขา โอ้เยอะนะครับเยอะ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 ตรงนี้เยอะเลย เยอะมากเลยเยอะมากเลยเนาะ โอ้นี่แหละความสวยงามของธรรมชาติเนาะ อ่ะก็เดินดงชมป่าไปเลยครับ เนี่ยผมเหลือบเห็นเนาะผมก็เลยมาถ่ายทำให้ดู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  ตรงนี้ก็มีแต่ตรงนี้เขาจะ ลูกเล็กเนาะลูกเล็กลูกเล็ก แต่ก็เหมือนกันนั่นแหละ สวยงามสวยงาม อ่ะดูครับดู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  ความสวยงามของเขาเนาะ โอ้ นี่แหละคือธรรมชาติป่าไม้จริงๆเลยครับ พอผมเหลือบเห็นผมก็อดถ่ายคลิปให้ดูไม่ได้เนาะ สวยงามจริงๆเนาะ อ่ะก็ให้เพื่อนๆชมไม้ชมป่าด้วยกันนะครับ นี่คือความสวยงามจริงๆอ่าผมเหลือบมาเห็น ดอกไม้ชนิดนี้เด้อนี่นี่ต้นของเขา นี่ ดอกก็สวยงามมากครับนี่ ดอกก็สวยเด้อ ดอกก็สวยดอกเขาร่วงแล้วเนาะ ยังถ้าเห็นดอกสดๆเขาจะสวยงามมากนะครับตอนเขาบานเด้อ ตอนนี้เขาร่วงแล้วเนาะเหี่ยวแล้ว ก็เลยไม่เห็นความสวยงามเท่าไหร่เนาะ เนี่ยต้นของเขาเห็นแล้วเห็นแล้ว ร่วงหมดแล้วบนต้นร่วงหมดแล้วเด้อ อ่ะ เนี่ยไม้ธรรมชาติเนาะนี่ผมเหลือบเห็นไม้ชนิดนี้เขาจะสวยงามนะครับนี่ นี่นี่นี่ เขาจะเหมือนกันทุกต้นเลยนะครับ ลวดลายของเขาจะสวยงามด้วยถ้าต้นใหญ่เขาจะสวยมากๆเลยนะครับเนี่ย ไม้ชนิดนี้เด้อ เขาจะเหมือนกันหมดเลย คล้ายๆต้น เบญเนาะแต่ผมก็ไม่รู้จำไม่ได้ คล้ายๆกันหรือจะใช่ก็ ก็ไม่แน่นอนเด้อก็ก็ไม่แน่ใจเนาะ จะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ อ่ะ ก็พาชมคลิปแบบนี้เนาะเพื่อนๆขอบคุณทุกๆคนเด้อที่รับชม ขอบคุณมากๆครับ